มาสงค่ะเมื่อในสำเตมาลาดเนไล่ลองอยู่หลีก็ว่าลองให้มีสุมีลับก็ใจค่ะเนาะอ๋อค่ะในหมอกหมอน้ำเฮานั่นอำใจหนึ่งหมอกหมอน้ำตีเขียงพลาก็เลยค่ะนะเฮ็ดตีโข่งตั้มไว้ทั้งมันแทงหนึ่งตีเหียเนี่ยก็หมอกหมอน้ำหนึ่งเตานั่นเอายอดผักกำจ้อนใส่เท้าเอ็ดยอดค่ะแล้วก็ก้นในเฮือนเฮามีหลายก่อในก็เอามาเห็นขาวเนาะมาเห็นเขียวมาในเพิ่นเฮามาเห็นเขียวมาในก็จะมาเห็นขาวๆนั่นก้นในเฮือนเฮามีหลายก็เอามาเห็นขาวๆนั่นใส่หลายลูกค่ะบ่ใส่หนึ่งลูกก็ลาดจื้อลาดลูกวันลาดจื้อลาดลูกวันให้บ่จี้ก้นในเฮือนเฮาเท่านั้นแหไว้ไว้เนื้อเข่งเฮานั่นค่ะเนาะเนื้อโขงเฮาซึ่งนั้นมันหนังว่าคงเต็มเรียกว่าสังว่าจังได๋ก็เลยค่ะเนาะอ่ามันจะจังก็ขึ้นเฮ็ดเข่งอ่อนทั้งมันแทงหนึ่งตีให้ไหนก็เลยค่ะเอาให้จังนั้นไหนจึงในเฮือนเฮานั่นไผก็ตีลอดเพแหยอก็ซำเตมีสุมีลาบในค่ะเนาะอันนี้ก็ต้วยมาในผินหนึ่งอันไหนเอามาแบ่งกันใจยิบค่ะเนาะเอาค่ะตอนตะวันมื้อไหนก็มีคะแนนค่ะเนาะมาส่งค่ะ